สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มารีวิวพ่อพันธุ์แพะนะคะทีนี้ อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แพะนะคะ เจ้าเพชรของเรานะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อนาคตไกลนะคะ วัยหนึ่งปีถึงปีครึ่งเพิ่งจะผัดฟันนะคะ เนื้อหนังใช้ได้เลยนะคะ เตี้ยล่ำนะคะ พันธุ์บอของเราก็ต้องเตี้ยล่ำนะคะ ไข่เคยอะไรสวยมากเลยนะคะ ขาแข้งใหญ่นะคะ สุดหล่อของเรา ของชีลองฟาร์มนะคะ ของเราก็จะใช้คู่กันสองตัวนะคะ กับเจ้าเศรษฐีนะคะ เศรษฐีอยู่กลุ่มนู้นนะคะกำลังจะมานะคะ อันนี้มากับแกะนะคะ เจ้าเพชรของเรา หล่อมาก หล่อล่ำนะคะ สุดยอดนะคะ แต่ทางเราก็ยังไม่ได้เห็นลูกเหมือนกันนะคะ ยังไม่เห็นนะคะว่าลูกเขาจะเป็นยังไงลักษณะอย่างไร เพราะทางเราจะใช้คู่กันทีละสองตัวสองพ่อพันธุ์ แต่ตอนนี้เราก็ นี่นะคะ ดูขานะคะขาใหญ่มากนะคะ อนาคตอีกไกลนะคะ ยาวไกลเลยสุดหล่อนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ สุดยอดพ่อพันธุ์ของเรา จะเพลสนะคะ เพชร เตี้ยล่ำนะคะ ขาวหัวแดง สุดยอดมากเลยนะคะ หล่อมากๆเลย หล่อจริงๆ เจ้าเพชรเจ้าเพชรของเรานะคะ เตี้ยล่ำเลยนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ กำลังหากินหญ้าตรงนี้เขาชอบมากเลยนะคะหญ้าอันเนี้ย เป็นหญ้าอะไรก็ไม่ทราบนะคะเนี่ย กินดีมากๆเลยเนี่ยวัวก็กินดีแพะก็กินดีแกะก็กินดีนะคะ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ